เช่นกันค่ะ เป็นกระดูกทับเส้นเป็นพร้อมกับว่าที่ไดมอนด์ตักเลยตอนนั้นค่ะ เริ่มแรกก็คือ วันนั้นฝนตกค่ะที่บ้านฝนตกแล้วก็หอบหิ้วจะไปทำงานตอนเช้าประมาณแปดโมงกว่าๆหิ้วทีวีหิ้วพลิกชาร์จจะเอาใส่ในรถนะคะแล้วก็บังเอิญฝนตก ฝนตกลื่นค่ะลื่นตรงบันไดขั้นสุดท้ายเลยบันไดขั้นที่ห้าค่ะลื่นก้นนี้คือกระแทกค่ะแล้วก็เท้าเนี่ยไปฟาดกับขอบขอบบันไดอะค่ะบวมปูดบวมบวมบวมนิดนิดนึงก่อนนะคะก็ไปทำงานต่อ ก็ฝืนไปทำงานก็ยังรู้สึกปวดอยู่ พอประมาณ หนึ่งสองชั่วโมงค่ะมันบวมปูดขึ้นมาเลยแล้วก็ปวดมากนี่ก็ไปเอ็กซเรย์ค่ะก็ไปเอ็กซเรย์ที่ทำงานก็คิดว่ามันจะแตกหรือว่าอะไรมันก็ไม่ได้แตกให้ปกติหมอก็จ่ายยามา ก็ ไม่ได้ไม่ได้กินยาที่หมอให้มานะคะก็กินตอนนั้นโบตาค่ะทานโบตานิคอนไปมันก็บรรเทาอาการได้เบื้องต้นนะคะก็หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง พอหลังจากอาทิตย์หนึ่งอะค่ะตอนนั้นกลับบ้านแม่ที่หัวไทร อ่าก็ อาบน้ำนะคะอาบน้ำเสร็จกระเป๋า กระเป๋าเสื้อผ้าค่ะมันวางอยู่บนบนบนโต๊ะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ก้ม ก้มจะหยิบเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ก้มจะจะหยิบแล้วก็บังเอิญจามค่ะแค่จามฮัดเชยอย่างนี้เองค่ะ จามจามอย่างเนี้ยจากที่เราเราจามท่าอย่างนี้นะคะท่าอย่างนี้มันมันกลับมาไม่ได้อะค่ะมันมันมันอยู่ในท่าอย่างนี้กลับมาไม่ได้เลยแล้วมันปวดขาก้าวไม่ออก
กลางเลย
ก้าวไม่ออกจริงๆก็ก็ทำไงอะคะตอนนั้น คือ ความรู้สึกกลัวมันมาเลยค่ะตอนนั้นน้ำตาไหลเลยทำไงก็คืออยู่อยู่ในห้องคนเดียวก็ผอ.สกัดแกนั่งอยู่ด้านนอกก็ก็ก็เรียกเสียงดังเลยนะมานี่หน่อยมานี่หน่อยเขาก็ตกใจนะก็ก็วิ่งมา ก็บอกว่าเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรเดินไม่ได้ซะแล้ว แกก็จับมาค่ะจับมานั่งนั่งบนเตียงคือจับทั้งท่าอย่างเงี้ยค่ะ คือจับจับมาทั้งท่าลากลากมานั่งบนเตียงคือกลัวความรู้สึกตอนนั้นกลัวมากนะคือเราเราก็เห็นคนไข้นะแต่ไม่ไม่เคยเจอกับตัวเอง ก็ทีนี้ที่บ้านตอนนั้นมีโบตานิคอนอยู่ค่ะก็ทานโบตานิคอนไปประมาณสิบมื้อละสิบเม็ดนะคะ ทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ค่อยค่อยบรรเทาอะฮะก็ทีนี้ก็กลับมาก็คือยังยังยังกลับไม่ได้เพราะมันปวดมากก็พอรู้สึกค่อยยังชั่ววันรุ่งขึ้นก็คือกลับมาตรวจที่โรงพยาบาลตรังอะค่ะ ก็เนี่ยค่ะ คือสภาพที่นั่งนั่งรถเข็นแบบนี้เลย นั่งตรวจ ทุกท่านลองดูสภาพนะคะเราเคยเป็นคนเด็กรักษาคนไข้อะ และสภาพที่เรามานั่งรถเข็นและนั่งอยู่กับกลุ่มคนไข้ความรู้สึกตอนนั้นนะคะ มันบรรยายไม่ถูกจริงๆรู้สึกว่าตัวเองหดหู่ค่ะตอนนั้นหดหู่มากก็หมอเอ่อตรวจเข้าห้องตรวจตอนนั้นก็วินิจฉัยดิฉันนะคะ ว่าเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทค่ะ งดเดินงด งดเดินงดยืนงดงดนั่งงดนั่งนาน ถามว่าอย่างนี้ทำไงอะ ทำไงอะคะอย่างนี้
นอน
ใช่ใช่ นอนนอนอย่างเดียวค่ะคือตอนนั้นคือเอ่อความรู้สึกกลัวจะบอกจริงๆว่าตอนนั้นความรู้สึกตัวเองกลัวกลัวมากกลัวเดินไม่ได้เคยฟังแต่ไดมอนด์อาทรแกเล่าประสบการณ์ตัวเองอะค่ะแกบอกว่ากระดูกทับเส้นประสาทนี่มันปวดมาก ไอเราก็รับรู้อะค่ะว่ามันปวดแต่ความรู้สึกตรงนั้นมันไม่ถึงอะค่ะ แต่พอมารู้จริงๆคือมันปวดปวดจริงๆอะค่ะซึ่งตอนนั้นก็ ท่าน โค้ชอะค่ะโค้ชวิชาญก็โทรมาให้กำลังใจอะค่ะแล้วก็บอกว่าแนะนำตอนนั้นก็คือแนะนำให้ทานหลินจืออ้อนี่ค่ะยายาที่หมอให้มาให้ดิฉันมานะคะคือสี่ตัว สี่ตัวเนี่ยยากันชักยาเคลือบกระเพาะยา เอ่อเกี่ยวโรคกระดูกยาที่ไม่เกี่ยวก็ก็หลายตัวซึ่งเราก็รู้พอสมควรว่าผลข้างเคียงมันเป็นยังไงไม่ได้ทานนะคะวาง ทานหลินจือค่ะทานหลินจือก็คือ ทานปริมาณเนี่ยค่ะที่โค้ชบอกนะคะได้โอกาสเลยนะคะตอนนั้นตัวเองไม่เคยเลยค่ะไม่เคยจะได้กินโดสแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะ ท่านโค้ชก็บอกว่าให้ทานเนี่ยค่ะ number one เนี่ยอย่างน้อยก็คือสี่สิบแคปซูลนะคะเป็นเบื้องต้น เกสรดอกไม้